ธนาคารกรุงไทยแจ้งข่าวด่วนพี่น้องประชาชนคนไทยที่มีอายุ สิบหก ปีขึ้นไป ทั้งรายเก่ารายใหม่ที่เคยเข้าร่วมโครงการมาก่อนสำหรับโครงการคนละครึ่งในเฟสแรกนะคะคุณผู้ชม วันนี้ค่ะธนาคารกรุงไทยแจ้งข่าวด่วน สิบห้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ไม่ทำไม่ได้สิทธิ์ ยี่สิบ ล้านสิทธิ์เท่านั้น หากพลาดสิทธิ์อดรับเงินในส่วนของโครงการคนละครึ่งพลัสเลยนะคะสำคัญมากๆ เดี๋ยวนั้นจะพาคุณผู้ชมไปติดตาม เริ่มตั้งแต่การดาวน์โหลดแอปพลิเคชันเป๋าตัง การลงทะเบียนการยืนยันสิทธิ์ และการใช้จ่ายผ่านโครงการคนละครึ่งพลัสค่ะ อัปเดตข้อมูลข่าวสารกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะคุณผู้ชม สวัสดีค่ะ คุณพ่อคุณแม่พี่น้องประชาชนคนไทยทุกคนทั่วประเทศกลับมาอีกครั้งหนึ่งนะคะสำหรับโครงการคนละครึ่งพลัสธนาคารกรุงไทยมีการแจ้งข่าวด่วนพี่น้องประชาชน และในส่วนของการประชาสัมพันธ์ในการเปิดลงทะเบียนในการรับสิทธิ์เข้าร่วมโครงการสำหรับประชาชนประมาณ ยี่สิบ ล้านสิทธิ์เท่านั้น ผ่านแอปพลิเคชันเป๋าตัง ซึ่งจะเปิดให้ลงทะเบียนทุกคนจะต้องลงทะเบียนนะคะ ยี่สิบถึงยี่สิบหก ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด และสามารถใช้สิทธิ์ได้ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเก้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สำหรับร้านค้าที่เข้าร่วมโครงการใช้จ่ายผ่านแอปพลิเคชันเป๋าตังสแกนจ่ายผ่านแอปพลิเคชันถุงเงิน จนถึงวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด อันนี้สำคัญมากๆ ถึงแม้ว่าท่านจะได้รับสิทธิ์แล้วจะต้องมีการใช้สิทธิ์ครั้งแรกก่อนวันที่ สิบเอ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะ เพราะฉะนั้นโครงการคนละครึ่งพลัสค่ะ มีประโยชน์อย่างไร สิทธิประโยชน์แบบไหน ทั้งหมด ห้า พลัส เดี๋ยวเรามาดูค่ะหนึ่ง มีการเพิ่มช่วงอายุนะคะ คือประชาชนที่มีอายุ สิบหก ปีขึ้นไป และมีสัญชาติไทยสามารถลงทะเบียนเข้าร่วมโครงการได้ แล้วก็มีการเพิ่มสิทธิ์ในการใช้จ่ายต่อวัน สองร้อย บาท จากทางรัฐบาลเราเติมเข้าไปอีกผ่าน G-Wallet อีก สองร้อย บาท ไม่เกินวันละ สี่ร้อย บาท เพิ่มสิทธิ์สำหรับผู้ยื่นภาษี สองพันสี่ร้อย บาทตลอดโครงการ และผู้ที่ไม่ยื่นภาษีหรือว่าอายุ สิบหก ปีขึ้นไป สองพัน บาทตลอดโครงการ แล้วก็เพิ่มโอกาสให้กับผู้ประกอบการรายย่อยนะคะ แล้วก็ เอส เอ็ม อี ในการเข้าร่วมโครงการด้วยรวมไปถึงเพิ่มทักษะให้กับพี่น้องประชาชนเข้าสู่ยุคดิจิทัลอย่างเป็นทางการค่ะ ทั้งเรื่องของเงินดิจิทัลการขายการลงทุนแล้วก็เทคโนโลยีใหม่ๆด้วย เพราะฉะนั้นคุณสมบัติหลักๆที่นันนำเรียนให้ทราบนะคะสำหรับบุคคลประชาชนทั่วไป ผู้ที่มีอายุ สิบหก ปีขึ้นไปมีสัญชาติไทย ต้องไม่เป็นผู้ที่ได้รับสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐมาก่อนนะคะ แล้วก็ไม่เป็นผู้ที่ถูกระงับสิทธิ์ผ่านโครงการคนละครึ่งในเฟสที่หนึ่ง แล้วก็เฟสที่ห้ามาก่อน ท่านสามารถลงทะเบียนเข้าร่วมโครงการได้เลยค่ะส่วนเงื่อนไขในการรับสิทธิ์นะคะ ต้องใช้สิทธิ์ครั้งแรกหากท่านได้รับสิทธิ์แล้ว ไม่เกินวันที่ สิบเอ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ตั้งแต่เวลา หกนาฬิกาถึง ยี่สิบสามนาฬิกาค่ะ แล้วก็ในส่วนของร้านค้าที่จะเข้าร่วมโครงการจะต้องมีการเติมเงินผ่าน G-Wallet ด้วย แล้วก็ใช้สิทธิ์ตั้งแต่เวลา หกนาฬิกาถึง ยี่สิบสามนาฬิกาผ่านแอปพลิเคชันเป๋าตังนั่นเองค่ะ